สวัสดีครับ มือนี่มือแรกแหกหมานครับพี่น้องเปิดร้านวันแรกฟินแลนด์คาเฟ่นะครับผมสาขาขอนแก่นนะครับพี่น้องอยู่นี่เลยพี่น้องใกล้ๆสนามบินขอนแก่นหาง่ายๆแต่ว่าตอนนี้ลูกค้ากันหาร้านบ่เจอหลายคนอยู่ประทัดติดป้ายหน้าร้าน ป้ายหน้าร้านกับพันมีพี่น้อง วันนี้เราจะมาชิม signature ของทางร้านเรานะครับผมนี่คือเค้กลอดช่องวัดเจดนะครับพี่น้องโรยน้ำตาลโตนดบนหน้าเค้กนะครับนี่เลย signature ของเราคือบอกเลยว่าหอมอร่อยและทำสดใหม่ ไม่ใส่สารกันบูดนะครับเค้กเราจะไม่มีสารกันบูดนี่เลยมาและนี่คืออเมริกาโน่เย็นนะครับผมกาแฟสูตรเข้มข้น หอมอร่อยกลมกล่อม มา อืม ลูกค้าก็มา อืม หอมมาก หอมบึ้มบึ้ม อืม อร่อย อืมดูพี่น้อง บ่แพงเด้อ
ไม่เข้ามาเลย
เค้กไข่บ่แพงนะพี่น้อง อืม หอมตำดังมาก
แต่เราชอบรสนี้หอมเนาะ
หอม
กลิ่นมันหอมแบบฟุ้งแบบ
หอมมากหอมใบเตย
จะจะบอกว่าเพราะอะไร
อืม เพราะเราใส่ใจ
เพราะเรามีการปรับสูตรไงมันกลิ่นมันหอมขึ้น
อืม
เพราะว่าคนทำยังไม่ได้นอนเลยค่ะทำเสร็จตีสี่ค่ะตีสี่ปุ๊บตีห้าออกมาจากโรงเบเกอรี่เลยค่ะ
อืม อืม
หน้าสี่มีเครื่องดื่มไหมมี
เลิศ บุกเกียร์กินไปเพราะขนาดเห็นง่ายพี่น้อง
โอเคสองแก้วเนาะ
สำหรับใครที่อยากสั่งแก๊ปก็รอก่อนนะ พี่น้องขอแดดชิมอันนี้ red velvet red velvet นะครับ
เวลเวท
red velvet อืม
ตอนนี้อร่อยนะเปรี้ยวๆใช่ไหม
อันนี้หอม
อืม
หอมเอ่อสตรอเบอรี่
ในไต่ไม่ได้กินเลย
อืม ได้ตามมาแล้วเนี่ย
แม่ขอนแก่นเราค่ะจะได้กินแล้วต้องไม่ต้องไปอุดรแล้ว
ไปแน่ ไปแน่
แต่ก็ มองหมายถึงว่าตอนนั้นตอนนั้นมาขอนแก่นยังไม่ได้กินไงเพราะว่ายังไม่เปิด
มันยังเงาอ่ะ เออ อืม เลิศนะ
เดี๋ยวเราเขียนที่ห้องสลักก็ได้เดี๋ยวไปเขียนกินก็เอามา อ๋อ สองนะคะเบอร์สอง
เปิดทุกวันนะครับเก้าโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับมาได้เลย